คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ได้นำสูตรร้อยบนนะครับสำหรับสูตรนี้นั้นนะครับ ก็เดินยาวนะครับ22งวดนะครับ22งวดสำหรับสถิติมาย้อนให้ดูวันนี้นะครับ22งวด ก็ยังไม่สะดุดนะครับ ก็เข้าตลอดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็ถือว่าเดินยาวนะครับ22งวดนะครับ วิธีคำนวณนะครับ วิธีคำนวณ ใช้หลักหมื่นนะครับ1ครั้ง บวกหลักร้อย2ครั้ง บวกหลักสิบ1ครั้ง บวกหลักหน่วย2ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวหมุนครั้งที่1นะครับ3ครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่3 3ครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่4 1ครั้งนะครับ แล้วก็บวก1คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มาบวก2แล้วก็บวก2นะครับ บวก2แล้วก็บวก2ก็นะครับ ก็จะได้เป็นเลขคี่นะครับ เป็นเลขคู่ก็ได้เลขคู่นะครับ เป็นเลขคี่ก็ได้เลขคี่หมดนะครับ เช่นได้4นะครับ บวก2ก็ได้6บวก2ก็ได้8นะครับ งวดนี้เป็นเลขคู่ทั้งหมดนะครับ3ตัวมา1ตัวนะครับสำหรับหลักร้อยบนนะครับ3ตัวบนที่ออกงวดนี้ก็คือ6 8 7นะครับ หลักร้อยก็คือ6ก็เข้าที่เลข6งวดต่อมาได้802ออก227นะครับ ก็หลักร้อยก็คือ2ก็เข้าที่เลข2งวดต่อมานะครับ ได้135ออก388นะครับ ก็เข้าที่เลข 3 งวดต่อมาได้ 135 ออก 309 นะครับ หลักร้อยก็คือ 3 งวดต่อมา ได้ 135 อีกนะครับ ออก 352 นะครับ หลักร้อยก็คือ 3 งวดต่อมานะครับได้ 357 นะครับ เป็นเลขคี่นะครับ ออก 392 นะครับ ก็เข้าที่เลข 3 งวดต่อมา ได้ 802 นะครับ เป็นเลขคู่ออก 246 นะครับ ก็เข้าที่เลข 2 นะครับ งวดต่อมา ได้ 135 นะครับ เป็นเลขคี่นะครับ 3 ตัวบนที่ออกก็คือ 324 นะครับ ก็เข้าที่เลข 3 นะครับ งวดต่อมาได้ 468 เป็นเลขคู่ ออก 852 นะครับ ก็เข้าที่เลข 8 นะครับ งวดต่อมาได้ 802 ออก 865 นะครับ หลักร้อยก็คือ 8 นะครับ งวดต่อมาได้ 357 นะครับ เป็นเลขคี่ออก 356 นะครับ ก็ เข้าที่เลข 3 นะครับ งวดต่อมา ได้ 680 นะครับ แล้วก็เป็นเลขคู่นะครับ ออก 646 นะครับ หลักร้อยก็คือ 6 นะครับ ก็เข้าที่เลข 6 ดูงวดต่อมานะครับ ได้ 913 นะครับ เป็นเลขคี่ออก 978 นะครับ 9 นะครับ ก็เข้าที่เลข 9 นะครับ งวดต่อมา ได้ 468 นะครับ เป็นเลขคู่ ออก 696 นะครับ หลักร้อยก็คือ 6 ก็เข้าที่เลข 6 งวดต่อมา ได้ 680 ออก 898 นะครับ หลักร้อยก็คือ 8 ก็เข้าที่เลข 8 งวดต่อมาได้ 135 นะครับ เป็นเลขคี่ออก 145 นะครับ หลักร้อยก็คือ 1 นะครับ งวดต่อมา ได้802เป็นเลขคู่ออก252นะครับ หลักร้อยก็คือ2ก็เข้าที่เลข2งวดต่อมาได้680นะครับเป็นเลขคู่ออก895นะครับ ก็ หลักร้อยก็คือ8ก็เข้าที่เลข8งวดต่อมาได้357เป็นเลขคี่ออก706นะครับหลักร้อยก็คือ7ก็เข้าที่เลข7งวดต่อมาได้913นะครับเป็นเลขคี่ออก972นะครับหลักร้อยก็คือ9ก็เข้าที่เลข9งวดต่อมา ได้468ออก629นะครับเป็นเลขคู่ หลักร้อยก็คือ6ก็เข้าที่เลข6เอาล่ะทีนี้เราก็มาดูงวดนี้กันว่าจะได้เลขอะไรสำหรับงวดนี้นะครับก็จะคำนวณให้ดูนะครับวิธีคำนวณ ถ้าหากใครยังสงสัยว่าที่ทำมานะครับผลลัพธ์มันถูกต้องหรือไม่นะครับก็ท่านผู้ชมก็ ลองไปบวกตามที่ ได้ขีดเครื่องหมายปากกาสีแดงไว้นะครับก็ลองไปทำดูนะครับว่ามันตรง ผลลัพธ์ที่ลุงเนียงได้ทำให้ท่าน ผู้ชมได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ เอาละครับเรามาดูงวดนี้กันเลยนะครับงวดประจำวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ 2569 นะครับ7 1 ได้ 7 6 2 ได้ 2 2 1 ได้ 2 9 2 ก็ได้ 8 9 3 ก็ได้ 7 4 3 ก็ได้ 2 1 1 ก็ได้ 1 นะครับ7บวก2เป็น 9 9บวก2เป็น 11 11บวก8เป็น 19 19บวก7เป็น 26 26บวก2เป็น 28 28บวก 28บวก1เป็น 29 29บวก1ก็เป็น 30นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0นะครับ0บวก2บวก2นะครับบวก2ก็ได้2บวก2ก็ได้4นะครับก็เป็น0 2 4นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเป็นเลขคู่นะครับเป็นงวดประจำวันที่16เดือนกุมภาพันธ์69นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็แคปเอาไว้แล้วก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสวัสดีครับ